ขอบลูกนี้ลองยิงลูกนี้โอ้โหต้องบินปัดทิ้งออกไปครับทัตพิชา โอ้โห
ฟรีคิกดูปั่นมาจะฮุกอยู่แล้วครับแต่ก็ถือว่าทัศพิชาเองก็อ่านนะครับ แล้วระยะเองก็ไกลครับ มาบินปัดเอาไว้ครับ
โอโมริเลี้ยงไปมองไป ไหลคืนมาวิลเลียนพ็อปลองปั่นลูกนี้ต้องปัดทิ้งออกไปครับทัตพิชา
จงแบบนี้ก็อันตรายครับ หลุดมานะครับพยายามสปรินต์มาก็ยังทันนะครับจังหวะนี้โอมลิเห็นแล้วนะครับ ให้พ็อปเนี่ยครับมีเวลาเลือกแล้วครับ ยิง ไม่ได้หนีทัศพิชามากนะครับปัดออกไปเป็นเตะมุมของเมืองทอง
เอาครับโอมริได้บอลโอมริลากไปเองโอมริลากมาแล้วไหลมาให้เชปวิชแตะต่อมาเจริญศักดิ์โอ้โหบินปัดอีกแล้วครับ โอ้โห
ครับ เริ่มจากโอโมริครับไหลมาเนี่ยครับบอล อาจจะพลิกไม่ได้ครับแต่ว่ายังแต่งให้เจริญศักดิ์ได้ครับ แล้วเจริญศักดิ์ก็ยิงแต่ว่าก็ตรงตัวด้วยครับ ของทางทัศพิชาช่วงหลังเนี่ย นัดที่แล้ว2ประตู1แอสซิสต์นะครับเจริญศักดิ์โอ้โหแล้วดูครับ